อาทิตย์ข่อยยังเบื่อเนาะ
ข้าวจีข้าวจี อะไรมังหอย
หอยเฉลี่ยยางถุงยังไงอ่ะ
เออคือถุงใหญ่ค่ะถุงละถุงละร้อยบ่
สิบบาทคือกันแม่ จ้า
เออถุงอร่อย
สิบบาท
ผมผมเป็นแปรตายบ่
โอ้ยจักแล้ว
ผมของแท้
<laughs> โอ้จักแล้ว
สายขมควรบาด
โอ้ผักกระถินเราบักใหญ่หนึ่งอะ
โอ้ไม่มันเลยแม่
อีหยังอันนี้เห็ดบ่
แม่ยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้เห็ดอันข่า
เฮ็ดปลาลูกหลานสิบบาทจ้า
เห็ด
เรียกเอาเลยจ้าเรียกเอา
สิบบาท
สิบบาทอ่ะนะ
นี่บ่สิบบาท
จ้าจ้าสองกำค่ะ
เอาพอซื้ออยู่เด้อล่ะ สำหรับ
กินแค่
อ่า
เอริเคปสองเคป
กินห้าอยาก
แม่นเออเพราะว่า
เออ
กินหลายเราก็กินบ่ได้มันขม
แต่ว่าผมว่ายังไม่ได้กิน
ไม่ขมหรอกเยอะนะสะเดาเดี๋ยวนี้มันไม่ขมค่ะ
จ้า
เออ
เนี่ยโอ้มีหมกมันผมเว้ย
<laughs>
หมกมันแบบบ้านๆเลย
พู้นเด้พู้นเรามอลมก
เอาขายหมกมันลูก
<laughs>
เอาไหม
ว้าย ปลาเข็ง ปลาเข็ง คือจั่งไงอะ
เป็นปลาเลี้ยงหรือปลาหาปลานี่
ปานา
ปลาหาเหรอ
ปลาหน้า
โอ้ โอ้โหเทปลาก่อนเทปลาก่อน
บ่มันมันบ่ได้ส่ำกัน
เออปลาหามาเนาะ
อืมมันว่าปกติปลาแดงมันสิส่ำกัน
โอ้นี่ไงปลาปลาหมอน่ะ
จริงบ่
ฮะ
จริงบ่
น่าจะได้เลย
ได้ปะ
ไป แขนยาวหกสิบบาท มันหนักเลยวะ สองร้อยโลกว่านี้
ไปเอาสองลูกเนาะ
โอ้หนักมากเลย
แต่ฉันว่ามันถูกไงปกติฉันเห็นนะเขาขายกันสี่สิบห้าสิบ
หกสิบบาท
ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวบ้านเราขายหกสิบ
โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าหมดเลย ทะลุจริงเหรอ
นะ
นี่ไงทะลุจริงด้วย
ก็บอกว่า
นี่มีแต่เสื้อผ้า สำหรับใครจะหาเสื้อหนาว ทะลุกันพี่น้อง โซนอาหาร โซนเสื้อผ้าย่างต่อกันได้แต่ว่าเขาจะแยกโซน เป็นจุดๆแต่ทางนี้จะเป็นเสื้อเป็นของกิน ย่างลัดทะลุมา อิหยัง มันคืออิหยัง คืออิหยังอะ
เป็นของ
นี่คือเลือกดีแท้
ขายยังไงขายถูกเลย
ของเลย
ไปไว้ตรง
ตั้งแต่เราจะคมอยู่ไหม
จะมีปีน
ไม่ใช่ มันรีดได้แต่มันก็เข้ากับเข้าไปเหมือนเดิม มันเป็นประกอบพี่
อะไร
ครับผมแขนมันเปลี่ยนได้ มันจะมีอีกเอ่อมันจะมีอีกอันนึง
อ๋อตุ๊กตา
มันจะแบมือ
อันนี้เครื่องเสียงรถเหรอ
เอ้ยไอ้ มือแดงอันไหนวะ
มันเป็นใน ที่ทำเสียงอะแม่
ใช่ครับ มันสวมมันถอดออกได้
ที่ทำเสียง
แต่สวมแน่นๆนะ
เออ
ตัวนี้เท่าไหร่เนาะ
คืออะไร
สองร้อยห้าสิบพี่เอาสองร้อยห้าสิบ
มันเป็นวอลไง
เธอจะไปทำอะไรวอ
มันต้องมีสองเครื่องวอหากัน
มันต้องมีสองเครื่องหรือวออยู่คนเดียวก็ไม่ใช่
เออ
สองร้อยห้าสิบ จ้า
ผมซื้อของเล่น
กดเข้าไปแน่นๆเลย
เดี๋ยวพี่ใส่กล่องให้แป๊บนึง
เดี๋ยวพอแล้ว
มาคนเดียวเหรอพี่
ผมซื้อแน่เลยนาฬิกานี่ ไปใกล้ๆดิ
ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวกล้องถูกมากเลยนะสองร้อยเอง
เนี่ยเหรอ ใช้จริงๆเหรอ
กล้องวงจรปิดสองร้อยแปด คล้ายๆของเราเลยนะ
ใช้ได้จริงเหรอ
คล้ายๆของเราแต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อน่าจะภาพน่าจะไม่ชัดแบบ
เอาพอได้แก้ขัดอย่างนี้ใช่ไหม
พอแล้วจ้า
เออ
ก็ดีนะอันนี้เชื่อมใส่โทรศัพท์เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันแต่ว่าต้องโหลดแอปใหม่แอปเราไม่ได้
โหลดแอปใหม่
ใช่
ขอบคุณนะครับพี่ ไฟไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไฟหน้ารถเหรอ ใช่จ้ะ สว่างจ้าหูตาแตก
มีหอมมะม่วงหน่อยพี่น้อง อยู่นี่คือมีมะม่วงหน่อยวะ ฮะ แม่นย่ามมันอยู่บ่ ฮะมีมะม่วงหน่อยเฉย
เดี๋ยวไปลูกค้าเขาอยู่แล้วเขาไม่กินเขาเลย
เนี่ยมะม่วงหน่อย
อันไหนครับม่วงนี่อร่อยสดมากเลยจ้า
อันนี้ยังเหรอ อ๋อ
ครับป้อม
ตามปอบ
สายสมน้องแม่ผู้ขาด
โอ้ยคือมีมะม่วงหน่อยย่ามเนี่ย
นี่มีของห้ามนั่นแหละเป็นลองก็ดู
เหรออ๋อ ที่เขาเอิ้นมะม่วงนอกฤดูน่ะ ผักปังบ่ ผักอันนั้นว่าเขาไปออมใส่กบไอ้ผักไอ้ยอดมังอื้ออะ ยอดมังอื้อ
พวกผมไม่ร้อยว่าเอาเอาผมไม่
ผักสไลด์ซื้อไปแล้วอะ ซื้อผักสไลด์ไปแล้วหน่อไม้
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
อันนี้หนัง
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
หนังวัวหรือหนังหมู
นั่งดู ดูของอยู่กับตาแจ็คร้านเนี่ย เนี่ย ตาแจ็คนั่นน่ะยืนอยู่น่ะ
หาแหน่เรา สูงสูงเลยขึ้นพุ่นเลยเหรอ พายไปหาหยัง
ได้ค่ะ
เอาเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเดียวค่ะ คนละครึ่งได้นะคะ
ปุ๊กลุก ปุ๊กลุกนี่มากเลยเนี่ย เนี่ยลายอย่างสวยเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกแอบนะคะ
นะ สวยมากเลย
กระตาน้อย หนังกระติกเราคือเป็นตาเหนียวแท้
เนาะเป็นยังไงเนาะ
เป็นเส้นหนา
เอาอันมา
ๆถ้าไงอั่นขายอยู่ทางระยองเส้นบางกว่านี้เดะ
ขายไหมครับเนี่ย
เส้นยี่สิบค่ะ
เอาเอาเส้นหนึ่งเอาเส้นหนึ่ง
เอาสีเลยคะแดงหรือ
จะจะไปซื้อ
เส้นนี้แหละ
น้ำตาล โอเค
จะไปซื้อไอ้ไปใส่ตัวใดนะ
เขาเข้าไง
เขามีหวดน้อยพร้อม <laughs> หวดน้อยให้เด็กน้อย
ชุดแคมปิ้งค่ะ
ให้เด็กน้อยนึ่งเหรอ
เออ
แคมปิ้ง
อ๋อชุดแคมปิงออกเอ่อกางเต็นท์
ค่ะ ค่ะ
มีฮอดหม้อนึ่งพู้นเดะ
ฝากร้านด้วยนะคะ มาทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ตลาดได้ไหม
ตลาดล่างปลวกแดงค่ะ
ตลาดล่างอ๋อต้องมีตลาดเข้ามาหลากนะแม่
ค่ะ
ตลาดล่าง
ตลาดล่างปลวกแดง
ไผอยากได้ของไอ้
ยี่สิบสามผืนห้าสิบค่ะ
อีสานเราต้องมาตลาดนี้
อ๋อ อันนี้สิบห้าบาทสามผืนสี่สิบค่ะ อันนี้ผืนกลางเอาสาม
อันนี้มันใส่กุ้งเลยไม่น้องใส่เงิน
อ่าเป็นเป็นเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด
ใส่ใส่เงิน
เป็นเคล็ด
เห็นงามไหมวะ
ของใส่เงินของ เอ้ยบ่อยากซื้อเลยของเนี่ยมันมันชื่อมันของไหม <laughs> แต่ว่าความหมายมันดีอยู่ที่เก็บเก็บเงินน่ะแต่ว่าชื่อมันนี่ติของ <laughs> เนาะ
เออ
ได้ปิดหวดนี่ไง
เอาไปยัง นี่วะ
เออเนี่ยปิดนี่
เออไปครับไปซื้อไปซิดติดหัวนั่นเป็นยังไงติดที่ไหนบ่
เอาเอาฝาหม้อปิดเลยก็ได้
บ่
นี่ผัดกะเพราหมูกรอบ
อันไหนผัดเกลือ
หมูกรอบ
เออเอา
หมูกรอบอร่อยอร่อย มีผักสะเดาพร้อม
ไว้ออกไว้อาทิตย์ข่อยจังเบื่อเนาะ
ข้าวจี่ข้าวจี่ อะไรมังหอย
หอยเฉลี่ยยางถุงยังไงอ่ะ
เออคือถุงใหญ่ค่ะถุงละถุงละร้อยบ่
สิบบาทคือกันแม่ จ้ะ
เออถุงอร่อย
สิบบาท
เราเฮ็ดถุงใหญ่ถุงน้อย
อันไหนจ้ะ
ผมผมเป็นแพ้ตายบ่
โอ้ยจักแล้ว
ผมของแท้
<laughs> บ่จักแล้ว
สายขมควนปาด
โอ้ผักกฐินเราบักใหญ่หนึ่งอะ
โอ้เป็นมันเลยแม่
อ๋ออันนี้อิหยังอันนี้เห็ด
เบิ่งเอาเลย
เนี่ยยี่สิบบาทจ้ะ
บ่ โอ้เห็ดอันข่า
เฮ็ดปลาลูกหลานสิบบาทจ้า
เห็ด
เรียกเอาเลยจ้าเรียกเอา
สิบบาท
สิบบาทอ่ะนะ
นี่บ่สิบบาท
จ้าจ้าสองกำค่ะ
อ๋อพอซื้ออยู่เดะล่ะสำหรับคนบ่อยากกินหลายกินนิดหน่อย
เออ
มันจะกินแค่
อา
เอริเคสสองเคส
กินให้อยาก
แม่นเออเพราะว่า
เออ
กินหลายเราก็กินบ่ได้มันขม
แต่ว่าผมว่าหยังก็ได้กิน
ไม่ขมหรอกเยอะนะสะเดาเดี๋ยวนี้มันไม่ขมค่ะ
จ้า
เออ
เนี่ย
ข้อยละว่าขมอยู่เดะ
บาท
ไม่ขมไม่ขม
สิเอากินกับเนื้อบ่พอ
จะมาเคยกินประจำ
อืม
เฮ้ยเอาเลยเฮ้ย
ไม่ขมเดี๋ยวนี้อ่ะ
คันลวกนิดหนึ่งอะบ่ขม
จ้าจ้า
เอาสองอันดิ
เอาอันหนึ่งก็พอเราบ่อยาก
เอาเลยละเอาเลยเรียกเอาเลยลูกชาย
สิบบาท
เอาหนึ่งเอาหนึ่งไหมค่ะ
เอาไปเบิดเพียงเนาะมีอันเดียวเท่านั้นละ
ใส่ถุง นี่ใส่นี่เลย
เบิดแล้ว
เหรียญบ่มีบ่
ผมมีเหรียญเดี๋ยวมันจะขมแห้งโพดเอาเดียวพ่อ
เฮ้ย บ่แห้งดอก
<laughs>
เอาลูกไส้ค่ะมีอันเดียวบัดนี้ลูก
<laughs> เอาไอ้เอาอันนี้หวายติ
ไหวลูกไหวไหว
อ๋อหวาย
เฮ้ยหวานดีไหมใบงามนี่ไงล่ะ
บอนสี
เดี๋ยว
บอนสี
โอ้มีหมกมันผมเว้ย
<laughs>
หมกมันแบบบ้านๆเลย
พู้นเด้พู้นเรามอลมก
เอาขายหมกมันลูก เอาไหม
ชิ้นแท้
แพ้อยู่บ่
เนื้อจั่งซี้เนื้อจั่งซี้แท้เนื้อเนียนกินอร่อย
คนละครึ่งบ่ดิ
บ่มี <laughs> แต่ว่าเนื้อจั่งซี้แซ่บ
เออ
เนี่ยเนื้อเนียนเนื้อเนียนเนียนจั่งซี้แซ่บที่เราซื้อเคยเราเคยซื้ออะ
ฮัลโหลคุณรู้สิเอาที่ไหน กระตาแม่เดี๋ยวง้อเจ้าของก็แม่เมาหรอเป็นสีได้บัดนี้
กูแม่
มาเด้อแม่ค่ะกำลังเมาแถม
เนื้อต้มเนื้อต้ม
เนื้อต้ม
เออเนื้อต้มดีแห้งวะ
เอาไว้เรามีฮอดเห็ดไข่
บังลาบังลาขัด
สวยแท้
มีจ้ามี
แกนได้ยังไงบาทของคัน
หกร้อยจ้ะ
แถมเพื่อนหรอ
เอ๊ะแถมไปนี่ไม่น้อยแถมแล้วเนาะแถมแล้วก็แถมจ้ะ
<laughs>
เด้อแม่ค่ะกำลังเมารถเลขแจกแถมค่ะ
อันนี้เนื้อต้ม
เออเนื้อต้มดี
แต่ว่ามีคนละเครื่อง
เลือดบ่มีเลยจ้ะพ่อป้าบ่เอาเลือดไว้เราวัด
ตลาดแบบบ้านนอกเราเลยพี่น้องมีฮอดพลูมีฮอดหมากไว้เคี้ยว มะพร้าวลูกสิบบาท
เอาไปปล่อยมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเท่าราคาเท่ากันหมดเลย แล้วแต่จะเลือกเอา
เอ้ามีเต่าพร้อม
อยากไปปล่อยแม่
โอ้โหแล้ว
ประกาศตัวนี้
ตัวละสามสิบ แต่ดอกมันคืองามแต่ดอกดาวเรือง ดอกก็งะเลยอ่ะ
ไปเข้าไปทั้งหมด
สุดแล้วโอ้บักฮุงสุกแล้ว
เบิดแล้ว
ฮุงสุกแล้วเต็มอายะอยู่อ่ะ
เบิดอยู่ปะ
สิบ่ อ๋อนี่ดิ ที่จอดรถ
มันจะรถปะ
อันนี้ไง ใช่ไหมเนี่ยเขาก็มาจอดนี่ แต่ว่าเขามาทางใดวะเธอเนี่ยอ๋อทางนี้เหรอ บาบิน ขนมบาบินแซ่บ บ้าบิด เป็นมะพร้าวลูกละสิบบาท
น่าจะน่าจะโดนแล้ว
โอ้เขาพาใหม่ๆเลยได้ล่ะ เอาหัวอีหยังพ่อใหญ่ หัวอิหยังเผือกเหรอ
เผือก
โอ้แต่เผือกน้อยๆสิแบบพอดีคำแห้งเลย <laughs> ยัดไอ้หนึ่งก็ยัดเขายัดเขา โอ้ย
เนี่ยบ้านเต็ม
อ๋อนี่เครื่อง
โอ้ไม่อะไรไปไหนเนาะ
เราเขียนราคาไว้เลยอ่ะ สำหรับคนเอาไปปล่อยบ่
บ่ฮู้กัน
เพราะเราใส่หลอดหายใจให้พร้อม <laughs> อืมอีหยังอันนั้นไก่บ้านบ่
หนึ่งหกเก้า หมูปลาแม่
ไก่บ้าน แต่เราเราแสดงสำหรับคนซื้อไปปล่อยน่ะ
อืม
เรามีเออใส่หลอดหายใจ
ใส่หลอดมันหายใจพร้อม
นี่ถุงเท่าไหร่คะสิบบาท
มีอ้อยนำพร้อม <laughs> ขายอ้อย ว้าย ปลาเข็ง ปลาเข็ง คือจั่งไอ้ อั่น คือจั่งปลาเข็งเราหาเองมันน่ะมันบ่ได้ใหญ่ส่ำกัน
เออ เป็นปลาเลี้ยงหรือปลาหาปลา
ปลานา
ปลาหาเหรอ
ปลานา
โอ้โอ้โหเทปลาก่อนเทปลาก่อน
ว้าว บ่มัน มันบ่ได้ส่ำกัน
เออปลาหามาเนาะ
อืม มันว่าปกติปลาเลี้ยงมันสิส่ำกัน
โอ้นี่ไงปลาปลาหมอน่ะ
ปิ้งบ่
นะ
ปิ้งบ่
คือก่อน
<laughs> มันปลานามันก็สิแซ่บเด้อเว้ย มันสิมันจ๊วดจ๊วดเดะ แม่นบ่
เวลาเสกตากล้องอ้าวเจ๊ซื้อ
<laughs>
เป็นซ่อง
อ๋อแพงกันวะ
รวมอุปกรณ์เบ็ดเสร็จทุกอย่าง
ก็ไม่แพงหรอกถ้าเราอยากจะซื้อนะ
<laughs>
ถ้าชอบไม่แพง
ถ้าชอบใช่ไหม ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบนิดเดียวก็แพง <laughs> อุ้ย มีด มีด อันนี้ปลานิลหาเองเหรอพ่อ
ใส่เป็นปลาหาเอง
ตัวงามๆค่ะ โลเจ็ดสิบ อุ้ย ไก่ดำ ไก่ดำ
เออ ไก่บ้านเลยไก่สมุนไพร
แซ่บ ไอ้ เหมาะกับไอ้ยามเกี่ยวข้าวยามนี้แรง โอ้ ชาโบราณ ว้าว โอ้ เป็นตาแซ่บเด้อเนาะ ชาโบราณเนาะ ม่วงน้อยหลายแรง <laughs> มีอันนี้ปลานี่นำอะ บ่แม่นปลาซิวแม่นบ่
กระดูกบ่แข็งบ่
มันบ่แม่นปลาซิว มันเป็นปลาทะเลที่โตไปตักกับพ่อใหญ่ปอง แม่นบ่
กระดูกแข็งบ่
แข็งหั้นแหละเนาะ มันเป็นคือโตไปตักอยู่ทะเลตอนนั้นน่ะ แม่นบ่ ซิวแก้ว
ไม่ซื้อไปมันแข็งกระดูกมันแข็ง
ซิวแก้วแข็งเด้ ที่โตไปตักกับปองอยู่ทะเลอะ
เออเออ
ได้ก่อนได้นะครับหมูไหมครับ
กุ้งก็งามอยู่เด้อ ร้านกุ้งหลายแรง
โอ้สะเดาหลายแห่งสะเดากำลังระบาด
ช่วงนี้กำลังออกเลย ช่วงนี้สะเดากำลังออก ต้นมะม่วงหลายแฮงเลยอะ
ปลาแล้วเป็นปลาปลา
ใส่ อันเนี้ยโอ้ไข่มัน ไข่เต็มท้องเลยอะ ไข่ปูดออกมาเลยอะ
แบบห้าสิบกบแล้ว
กบแล้วคือตัวใหญ่ค่ะ <laughs> เจ้าเด้อ กบ แล้วเขาจี มีชื่อให้เรียบร้อย
เดี๋ยวส้มตำเหรอ
มีทั้งปลาเข็งปลาดุกปลาคอ
ไข่ไข่ปีกเต็มเลยแม่
เออ
ขายยังไงคะ
อันไหนครับ ปลาช่อนตัวละร้อยสิบบาทครับกบตัวยี่ห้าปลานิลตัวเจ็ดสิบบาทครับเอาที่เป็นหนีบห้าสิบทับทิมร้อยห้า
โอ้
ตัวเล็กร้อยสี่
ไก่เป็นถุงเลย
ร้อยห้า โลกี ร้อยห้าสิบครับ
กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าป่ะจ๊ะ
ไข่อิหยัง
ปีกเลย
อะไรจ้า
ไข่อิหยังมันบ่
ไข่ไข่ปลาหยัง
ไข่ปลายี่สกจ้า
ที่ตกเลย
ปลายี่สกจ้า
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้ยังมีอยู่
ตัวคือปลาขาวนี่แหละ
แต่ว่ากบเรายังใหม่อยู่เด้
อืม เขาบอกให้มองเขาด่า
กบ กบเราใหม่
เตรียม
ผักขม ผักขม
ผักสวนครัวยี่สิบบาทสามอย่างห้าสิบจ้า